แบบโทษจิมะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ
แบบโทษจิมะแน่ พอไปแบบผ่าแล้วแน่ดอกเยอะไปเลยไปเอ้ย มันเป็นเรื่องเยอะแบบ อันนี้น้ำอีก็ดีมันเรื่องแล้วเตียง
เราก็มาถึง เอาของคนลงก่อน เอากับข้าวเราลง
นี่คือด้านรถเลยเหรอ
อ่ะอีกแนวดึง ดับรถอ่ะ
หัวมีใกล้ใกล้กูเหนื่อย
เอิร์ธอยู่ตรงนี้ก่อน อย่าขยับ
คนนัก
ใส่แมสหรือ
วางของก่อนวางของ
ใส่แมสใส่แมส
มีอะไรจะถามไปทำอะไรมา
ไปไหนมาวันนี้
ทำอะไรมา
เอาเหรอ
ทำไมเป็นแบบนี้
ทำไม
ออกมาเลยปุ้ยจัดการเลย
พี่ปุ้ยมาจัดการเลย
เอาจัดการนี้
โอ้
ทำอะไรวะนี่
เอา
อะไร Happy birthday
เออเอา
Happy birthday to you
เอาแล้วกัปตันแล้วมาร้องใกล้ๆแล้ว
Happy birthday
ไปเร็ว
พี่เอิร์ธ
ไปร้องเร็ว
โยโย่เฮ้ยเฮ้ย Day to you โอเค
เอา
เสีย
ยังดิ
เลยเอาอธิษฐานอธิษฐานอ่ะ
สุขสันต์วันเกิดน้องเอิ
โอเค
ร์ธ
เออสุขสันต์วันเกิดโอเคขอให้มีความสุข เป็นเด็กที่น่ารักของพ่อของแม่ของพี่ๆต่อไปโอเคครับผม ครับ
น้ำตาไหล
นี่นี่
เดี๋ยวขอถามน้อง
พี่พร้อมกินแล้ว
อันนี้ตั้งแต่น้องเอิร์ธโตมาเนี่ยเคยมีเค้กไหมเคยมีเค้กวันเกิดไหม
ก็เคยมีเมื่อสมัย 7 ปีที่แล้ว
โอ้
7 ปีที่แล้ว
ก้อนแรกโอเค
ก้อนที่สอง
ครับผมก้อนที่สอง
เนาะ
นี่จุดสวยด้วยนะเทียนเก้าดอก
ดูหน้า
เก้าหน้า
นะเป็นคนจุดนะ
โอ้โหนี่มันอยู่
คนปากคนปาก
คนที่เลือก
เอาแอบไปซื้อเค้กให้
นี่
พ่อกับแม่พ่อกับแม่ เออ
ขอบคุณด้วย
มีน้ำตา
เอออ่ะมีอะไรให้อีก
อะไรอีกนี่
เออ
ขนม
เฮ้ย
ไม่รู้ต้องเปิดต้อง
มันคือ
เอา
เซอร์ไพรส์วันเกิดลูกนะ
เอามาจับเค้ก
เออเอา
พี่เดน่าจะเซอร์ไพรส์ปีแรกนะเนี่ย
อืม
เอาน้องเอิร์ธเปิด
นู่นหาอะไรแต่ได้ไม่ต้อง
อืม
โอเคโอเคเอา
เปิดลุ้นกันว่ามันคืออะไร
โอ้ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเซอร์ไพรส์หนึ่งนะฮะทุกท่าน
เปิดดูในนี้เปิดตอนนี้เลยนะ
นั่นแหละที่วางมีอยู่ข้างหลัง
เออนี่ว่าง
เดี๋ยว
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ยัง
ยัง
พี่เอก
ขนมปี๊บขนมปี๊บ
ปอนรู้สึกจะเป็นห่วงตรงนี้นะ
ฮะโอ้ปอนห่วงเค้กมากเลย เออเอา
เดี๋ยวก็ให้
เปิดแรงเพิ่มเป็นเค้ก50 ปอนด์
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอบอกว่า อย่าเปิดแรงเดี๋ยวมันตกไปในน้
ไอ้ไรมีห่อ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 อีกห่ออีก
อุ้ยห่อสองชั้น
กล่องนี้หรือเปล่า
ำตรงไหนยังไง
เอ้า
เฮ้ยมีกล่องอีก
เอามีสองกล่อง
มีสองกล่องเลยเหรอ
เอาหมุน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 หน้ามาหมุนหน้าตัวเองมาหากล้อง
โอเคเอาลุ้นมันคืออะไรอีกโอ้โหน้อง
ไม่ต้องอ่านหรอกเปิดดู
สุดเอิร์ธ
เซอร์ไพรส์น้องเอิร์ธ
พูดไม่ออกเลยนะฮะพูดไม่ออกเลย
แต่พี่บอกไว้ก่อนนะในนี้ไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าน้องเอิร์ธไม่ชอบเอาให้พี่ได้
เออ
เหรอ
เปิดเผยนะฮะ
โอ้มีการจอง
รับผิดชอบแทน
ใช้เปล่าปอน
โอ้โห
ยัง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 ไม่มีอะไรเลย
ยังไม่เจออีกอันคืออะไร
ห่อหลายชั้นนั่งเลย
โอ้โหห่ออีก
ยังมีอีกเหรอ
โอ้โหใครว่าขยันจังเลยวะเนี่ยโอ้โห
ขยันห่อมากเลย
เฮ้ยขยันจังเลยโอ้โหใจจะขาดแล้วเนี่ย
รีบลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจากใหญ่ๆ
เรา
เหมือนแหนมไหมที่เขาว่าทำคลิปน่ะ
จะมี ท้ายที่ตื่นมาขยันห่อให้
อ่ะลุ้นด้วยกันทุกท่านยาว
จะเห็นแล้วจะเห็นแล้ว
ๆถ้ามีอีกนี่ผมเลิกเลยนะปิดคลิปเลยเนี่ยถ้ามีอีกเนี่ยถ้ามีอีกห่อนึงเนี่ยเฮ้ยมันจริงเหรอเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมีอีก
เฮ้ย
มีอีกนะ
เออต้องแกะอีก
ของแล้วเป็นของแล้วคืออะไรเอ่ย
บอกคนห่อด้วยนะครั้งหน้าขอเอาขอกี่ชั้น
โอ้สมาร์ทวอทเสี่ยวมี่
เอาเปล่าถ้าไม่เอาพี่บอลจะแจก
บอลบอกว่าเอาให้นะโอเคนะเป็นมัน
เปิดดูว่าถูกใจไหม
ของขวัญจากคุณแม่นะครับ คุณแม่คุณพ่อเอิร์ธนะฮะจัดให้เต็มๆเลยครับท่านทั้งเค้กแล้วก็นาฬิกาสมาร์ทวอท
โอ้สวยจังเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละอย่างเลย
เอาอีกแล้ว5 บาท 10 บาทก็เล่นกันอีกแล้ว
เฮ้ย
อุ๊ย
ครับลุ้น
โอ้
สายชาร์จ
สายชาร์จครับ ตามด้วย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
อ๋อ
อ่ะ
อ๋อ
ถือว่าได้ของขวัญ
อ่ะเข้าเฟรมหน่อยพ่อแม่
เอา แม่พ่อไป
เข้าเฟรมหน่อย
ไปเข้าหน่อยขอสักหนึ่งช็อตหน่อย
ขอภาพหน่อย
ภาพประวัติศาสตร์
อ้าวหนูไม่แกะแล้วนะฮะ แกะดูสิว่าใส่ได้หรือเปล่า
ไปขอหน่อย
เลย
ไป
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
อ่ะนาฬิกา
ใส่ได้ไหม
แม่ถือให้ลูกด้วย
หรือต้องเอาไป
มัน
ชาร์จแบตก่อน
ใส่ซิมได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ
แม่เข้าไปใกล้ๆหน่อย
ซิมมีหรือเปล่า
มันใส่ซิมบ่
เดี๋ยวเราไม่ได้กินนะ
ไม่น่าใส่ต่อกับโทรศัพท์
บ่
โอเค
ที่อบอุ่น
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนยังเขายังไม่
อืม
มีใจไหม
ใส่เลย
พ่อต้องใส่ให้หรือเปล่าใส่เองน่าจะไม่ถนัด
พ่อนิดนึงก็
พ่อนะพ่อช่วยลูกนะพ่อเอ้ย
จะได้อยู่
พ่อ
เออจับเนี่ยมันเคลื่อน
มันต้องไปเชื่อมโทรศัพท์
อ่ะขอบคุณอย่างเป็นทางการพ่อกับแม่หน่อย
ครับ
ครับหอมแก้มแม่หน่อยหอมแก้มแม่หน่อย
อันนี้นี่ลูกของแม่แล้วเลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหล่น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 
เอาโอเค
เออไม่ต้องรับ
คลิปนี้เป็นคลิปที่มีความสุขนะฮะ
อ่ะให้เดี๋ยวให้แม่อวยพรวันเกิดให้น้องเอิร์ธหน่อย
วันของน้องเอิร์ธ
ให้สุขภาพแข็งแรงแม่รักหนูนะ
โอเคครับ
พี่แดร้องไห้นะครับพี่วินาทีน้ำตาไหล
อืม
แม่หน้าปิดด้านแล้วแม่
โอเค
ไม่อยากให้ FC เห็นน้ำตานะ
สุดยอดนะฮะทุกท่านนะครับเป็น
ไม่เห็นพ่อกับลูกก่อน
จ้ะต่อไปก็
ให้กับน้องเอิร์ธ
คงตัดเค้กเนาะ
ใช่ใช่
พอดีว่าเมื่อกี้แอบไปซื้อมา แอบไปซื้อมาแบบเงียบ
แบบว่าพ่อกอดลูกหน่อยได้ไหม
ๆไม่ต้องหรอก ไปไปไป
โอเค
ตัดเค้ก
คลิปนี้ฝากไว้แต่นี้เดี๋ยวเราตัดเค้กกันแล้วนะครับ
แล้วเถอะ
เตรียมมา2-3 วันนะเตรียมแบบ
เห็นบนว่าอยากได้นาฬิกามานานแล้วนั่นอยากได้นาฬิกาแบบนี้
อย่างที่แม่พูดไปทำไปทุกอย่าง
ใครหาใครหาเค้ก
เพื่อลูก
ก็ผมนี่แหละไปหา
นาฬิกา
ไปหาด้วยกันนี่แหละ
ก็พาพี่แดไปหาซื้อนาฬิกา
ใช่ไปนั่งรอตั้งนานนะนี่เค้กเนี่ยใช่
คือสั่งทำแล้วก็นั่งรอเลยใช่ไหม
ใช่
ตาได้บอกว่าสั่งแล้วได้เลยอ่ะ
ก็มันก็ได้เลย แต่ก็นั่งรอประมาณชั่วโมงนึงอ่ะ
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เอิร์ธปาดเค้กเลย
เฮ้ยคุณได้มีส่วนร่วมทำแต่งหน้าเค้กหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
เหรอนึกว่าลงทุนทำเองเลย
ผมไปนั่งรอเฉย
วิธีสั่งที่รออยู่ตอนนี้
ครับ
ๆอ่ะส่วนที่เหลือก็ฝากเอาลังเอาไว้ขายด้วยนะ
ยัดเข้ากล่องเลย
เออ นี่ FC ก็อุตส่าห์ห่อหลาย ๆ ชั้นกะว่าจะห่ออีกสัก2-3 ชั้นนะเมื่อกี้นี่กลัวมันจะเกิน8 นาทีนะเออ อ่ะ ก็เป็น
เสร็จแล้วผมถ่ายอะไรต่อดี
สมาร์ทนะ นาฬิกาเนาะนะครับ มันคล้ายๆเอามือถือใน FC มันเล่นง่ายเนาะ อ่ะ ก็ตัดเค้กตัดอะไรแบ่งกันกิน
เออ ได้เรียบๆ ชึบ
อ่ะ ตัดแบ่งให้ครบกัน
ไม่ได้เขี่ยปูนนะ
เลย
ตัดไปเลย
ตัดครึ่ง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 
เออ
แค่ช่วงเช้านะ ช่วงเย็นอาจจะมีอีก
ฮะ
อันนี้พูดไว้ก่อน
เหรอ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ไม่รู้ใครจะเป็นรายต่อไป ป้อน ป้อน ไออยู่ ไม่ได้
หายไอแล้ว
เหรอ
หายวันนี้แหละ
เหรอ
ใช่
ไอ้ยา
หายแล้ว ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอเคครับ FC
ยืนยาวนับหมื่นปี
ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
รูปเยอะมากเลย